สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 6 มิถุนายน 2567 นะครับ เวลาก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้เรามาเที่ยววัดสมาน ช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับ วัดสมานนี่มีการปรับปรุงก่อสร้างเรื่อยๆนะครับ สร้างโน่นสร้างนี่นะครับ สร้างเพิ่มเติมนะครับ มาตอนเย็นก็ดีนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ วันนี้เป็นวันพระ ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ ตอนเย็นนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะครับ เท่าที่ดู พ่อค้าแม่ขายก็เก็บร้านกันหมดแล้วนะครับ อาจจะเป็นประมาณตอนเย็นเกินไป ก็จะไม่เห็นบรรยากาศการขายสินค้านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อากาศมันเย็นนะครับ เราก็จะได้ถ่ายคลิปเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 6 มิถุนายน 2567 นะครับ เวลาประมาณ6โมงเย็นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสมานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกราบหลวงพ่อโตนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ในพระอุโบสถสีขาวนี่นะครับ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีแล้วนะครับ อาจจะเป็นตอนเย็นนะครับ นักท่องเที่ยวก็เลยน่าจะกลับกันหมดแล้วนะครับ วัดสมานนี่ที่ท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับ ที่ทำบุญค่อนข้างจะเยอะ มีสินค้าที่ขายที่หลากหลายด้วยนะครับ โอ้พระอุโบสถก็ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคงได้ถ่ายบรรยากาศด้านนอกแล้วกันนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลาหลวงพ่อพุทธโสธรห้าพี่น้องนะครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งตอนเย็นๆนะครับ ผมมารอบหนึ่งตอนนั้นตอนเช้านะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็น นี่ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อห้าพี่น้อง อันนี้เป็นคำบูชาหลวงพ่อโสธรห้าพี่น้องนะครับ หลวงพ่อโสธรห้าพี่น้องก็จะมี หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์นี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น หลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโต วัดบางพลีนะครับ องค์ที่สามจะเป็น หลวงพ่อทองวัดเขาตะเกรานะครับ วัดเขาตะเครานะครับ หลวงพ่อทอง องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สี่ก็คือ องค์หลวงพ่อโสธรนะครับ องค์หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหาร องค์ที่สี่ ส่วนองค์ที่ห้า นะครับ องค์ที่ห้าจะเป็น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ องค์ที่ห้า องค์นี้นะครับ องค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลม พี่น้องห้าพระองค์นะครับ เรามาตอนเย็น ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นสบายนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะ วันก่อนผมมาตอนเช้าตรงนี้นี่ น้ำลงนะครับ น้ำลงมองเห็นพื้นดินเลย ตอนนี้วันนี้น้ำขึ้นนะครับ ตรงที่ กระทงอยู่นี่นะครับ อันนี้น้ำขึ้นนะครับ มีน้ำเต็มหมดเลย กระทงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า น้ำขึ้นน้ำลงช่วงเวลากี่โมงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ วันก่อนผมมาตอนเช้านะครับน้ำลงนะครับ เห็นพื้นดินหมดเลย ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ตรงกระทงตรงกลาง แม่น้ำบางปะกงนะครับ บรรยากาศยามเย็นก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ ไปชมอีกฝั่งหนึ่ง ร้านขายของฝากร้าน ขายของกินก็ปิดกันหมดแล้วนะครับ ตอนเย็นตอน6 โมงเย็นนะครับ ไม่แน่ใจว่า ร้านค้าเริ่มปิดกันกี่โมงนะครับ แต่ก็ได้บรรยากาศความเงียบนะครับ ความเงียบความสงบนะครับ อันนี้ก็ที่ทำบุญนะครับกับ หลวงพ่อองค์ต่างๆนะครับตอนนี้เป็นพระศิวลีครับ เป็นหลวงพ่อสังกจาย ถัดมาก็จะเป็น หลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโต พรหมรังสี ถัดมาจะเป็น หลวงปู่เสากันตสีโลนะครับ ถัดมารูปที่3ก็จะเป็น หลวงปู่โต อินทสุวรรณโนนะครับ รูปต่อมาจะเป็น หลวงพ่อเกษม เขมโกนะครับ องค์ต่อมาจะเป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ องค์ต่อมาจะเป็นหลวงพ่อหอมนะครับ องค์ต่อมาจะเป็น หลวงพ่อสมชายนะครับ องค์ต่อมาจะเป็นองค์หลวงพ่อคูณนะครับ องค์ต่อมาจะเป็น หลวงพ่อผินนะครับ ที่ทำบุญเยอะนะครับ ที่วัดสมาน แล้วแต่เราจะศรัทธาแล้วแต่เราจะเลือกทำบุญนะครับ มาฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพญานาคนะครับพญานาค2ตัว อยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ตัวสีเขียวกับตัวสีแดงนะครับ สีสันสดใสนะครับ พญานาคตัวใหญ่นะครับ อยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับมาตอนเย็นๆร้านค้าร้านขายปิดหมดแล้วนักท่องเที่ยวก็น้อยนะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบดีอากาศก็เย็นนะครับ ก็ได้บรรยากาศเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับวัดสมาน ในวันที่คน ไม่มาเดินนะครับเพราะเวลานี้มันตอนเย็นครับ ปกตินักท่องเที่ยวจะมากันเยอะมากนะครับวัดสมาน นักท่องเที่ยวจะเยอะครับ นี่ก็เป็นเปลี่ยนบรรยากาศเป็นมุมมองอีกแบบหนึ่งนะครับ บรรยากาศยามเย็น อันนี้ก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ อาจจะเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับสำหรับวัดสมาน แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับ ยามเย็นก็เงียบสงบดีนะครับ อากาศไม่ร้อนลมเย็นๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของเล่นเป็นหุ่นนะครับ มีไอรอนแมนมี โงกุลนะครับ มันเป็นกัปตันอเมริกานะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ ร้านค้าร้านขายก็ปิดกันหมดแล้วนะครับ น่าจะปิดประมาณช่วงบ่ายๆบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงนะครับ ผมเดาเอานะครับกะเอา เพราะผมก็ไม่เคยมาเดินตอนเย็นนะครับ เลยไม่รู้ว่าร้านค้าปิดกันประมาณกี่โมง นะครับ
แสดงว่าไม่ได้เบลอร์เลยก็คิดไว้ ได้ก็เรียก
ฝั่งนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับ เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มากนะครับ เจ้าแม่กวนอิมด้านในก็สวยนะครับ ปิดแล้วแต่ก็ยังเปิดไฟอยู่นะครับ จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มองดูก็ โดดเด่นนะครับ สำหรับ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตรงนี้นะครับ โดดเด่นเป็นสง่ามากนะครับ ตรงนี้จะเป็นองค์พระพรหมนะครับ องค์พระพรหมนี่องค์ใหญ่มากนะครับ วันนี้เหมือนฝนจะตกนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ลมเย็นสบาย บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศยามเย็นของวัดสมานนะครับ ด้านในจะเป็นองค์ หลวงพ่อโสธร หยกขาวนะครับ ฝั่งนี้นะครับ หลวงพ่อโสธร หยกขาวสวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับองค์หลวงพ่อหยกขาว วัดสมานอยู่ ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ ตรงด้านหน้าก็จะเป็น เกาะลัดนะครับ ตรงนี้จะมีพญานาคสองตัวนะครับ สีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ตัวสีเหลืองนะครับ ฝั่งโน้นนะครับเป็นเกาะลัดนะครับ ต้องนั่งเรือข้ามไปนะครับ ไม่มีสะพานข้ามไปหากันนะครับเกาะลัด วนกลับมาที่องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ พื้นที่วัดสมานนี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เราก็จะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ร้านค้าร้านขายนี่ปิดหมดนะครับ ปิดหมดแล้ว ฝั่งนี้ก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ ตรง ลานจอดรถนะครับ ทางด้านในพระอุโบสถก็มี หลวงพี่กำลังทำพิธีอยู่ข้างในนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น หอชีวกนะครับ บรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ แต่ว่ายังไม่มืดนะครับ เราอยู่ที่วัดสมานนะครับ วันพฤหัส ที่ 6 มิถุนายน 2567 นะครับ วัดสมานก็มีการก่อสร้างเรื่อยๆนะครับ โรงพยาบาลวัดสมานผมไม่แน่ใจว่าเสร็จหรือยังนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ โรงพยาบาลวัดสมานนะครับ ตรงนี้ลานจอดรถค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ พื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ ก็มีร้าน ของฝากร้านของชำเยอะนะครับ ที่ทำบุญก็เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านกาแฟนะครับ ก็เป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็น เสด็จเตี่ยเป็นร5นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ที่อยู่ประเทศพม่านะครับ ตรงนี้ ประมาณ จำชื่อไม่ได้ครับ เป็นที่อยู่ประเทศพม่านะครับ ตรงนี้ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศยามเย็นที่วัดสมานนะครับ เวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินไปจุดอื่นนะครับ คนก็มาเที่ยวชมที่วัดสมานเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็มีมาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ ยามเย็นที่วัดสมาน เวลาตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ แต่ว่าก็ยัง ไม่มืดนะครับ สว่างอยู่ ลานจอดรถตรงนี้กว้างขวางมากนะครับ น่าจะจอดรถได้หลายร้อยคันนะครับ แต่ถึงบ่าเวลาวันเสาร์อาทิตย์จริงๆก็ ไม่พอกันจอดนะครับ ผมก็มาเที่ยวมาทำบุญค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอเคนะครับ น่าจะสิ้นสุดคลิป เพียงเท่านี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ